สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ ขอให้พี่อิ๋วมีความสุขกับงานตรงนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสุขภาพแข็งแรงนะ จ้า
อ่าต่อไปครับตัวแทนของชุมชนลอกอตันวังยางครับ ส่งตัวแทนมาพูด
ซึ้งในน้ำใจของน้องอิ๋วค่ะ ช่วยทุกอย่างค่ะ มีอะไรมาปรึกษาก็ให้คำความปรึกษาที่ในทางที่ดี งานการก็ทำได้คล่อง แล้วเสียดายค่ะ เกษียณไวไป มีผู้นำที่ดีแบบนี้เสียดายมากค่ะ รักและคิดถึงนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ
ครับ เป็นยังไงก็ด้วยหัวใจ แล้วก็อ่านข้อความในใจที่ลุงมีให้น้องอิ๋วนะครับ ความดีมีน้ำใจเอาใจใส่พวกเราอสมทุกคนเป็นอย่างดีนะครับ ขอผมขอยกย่องชมเชยขอให้น้องอิ๋วมีสุขภาพที่ดีนะครับ รักน้องอิ๋วสุดหัวใจนะครับ
วันนี้เอ่อก็วันนี้เนี่ยเหมือนมารับน้องใหม่ น้องใหม่ห่างกันสิบห้าปีค่ะเอ่อคือคือพี่เอื้อเนี่ยเกษียณมาสิบห้าปีแล้วเกษียณปีห้าสามนะฮะก็เอ่อก็มารับน้องใหม่ยินดีที่ได้มีโอกาสมารับน้องใหม่ แล้วก็ยินดีที่เอ่อวันหนึ่งเราก็มีเอ่อตัดสินใจมาเป็นอสมแล้วก็ได้ร่วมงานกับน้องอิ๋วแรกๆเนี่ยน้องอิ๋วก็เป็นพี่เลี้ยงอย่างดีของชุมชนในซอยนะคะ ก็ได้รับคำแนะนำคือคือว่าตัวเองเนี่ยเอ่อไม่ชินกับงานชุมชน ตัวเองอยู่กับโรงพยาบาลเนี่ยก็เอ่อเป็นงานบริการคือชุมชนเนี่ยเป็นเชิงรุก แต่เราเนี่ยตั้งรับโรงพยาบาลเนี่ยตั้งรับนะคะ ก็งานคนละแบบนะทำงานคนละแบบ แล้วเอ่อ
พี่อิ๋วทุกเวลาทุกนาทีที่ได้เป็นพี่เลี้ยงหนูค่ะขอบคุณนะคะ
ขอให้น้องอิ๋วมีความสุขนะคะและครอบครัวด้วยรักน้องอิ๋วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อแฟนคลับบอก
สวัสดีค่ะพี่อิ๋วแล้วก็สมาชิกทุกคนนะคะพอดีเอ่อเคยทำงานกับพี่อิ๋วมาประมาณสิบกว่าปีที่แล้วแล้วน้องแป้งได้ออกไปแล้วก็ทีนี้เนี่ยพอกลับเข้ามาก็คือยังเป็นพี่อิ๋วที่น่ารักยังเป็นยังเป็นพี่เลี้ยงที่น่ารัก